เหลือจะเชื่อ Q10 สวย คู่กันเลย โอ้โห มันเฉียวไปเฉียวมาทุกคน วายไม่แตกให้นะ ลุ้นแต่วายเลยนะตอนนี้ลุ้นแต่วายเลยนะทุกคน เพราะวายมันของจริงโอเคก็สวัสดีวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับช่องนินจาชาแนลกันทุกคน วันนี้มาอยู่ หน้าเกม Crypto Gold อีกแล้วนะวันนี้จะมาจัดเห็นคนบอกว่าเอายอดเสียมาเล่นจากเกมนี้แตกดีนะ จะมาลองให้ดูมันจะเป็นยังไงนะ ก่อนจะรับชมคลิปกันยาวๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามอะไรทั้งสิ้น ดูเพื่อความบันเทิง มาเปิดหัวเบ็ด1 บาทแล้วกดโทโบไป30 ทีแล้วก็ ปล่อยยาวๆเลยนะ เห็นเขาบอกมันไหลดีนะ กับยอดเสีย เกมคริปโตนี่นะ ผมก็เลยมาจัดให้ดูว่ามันจะ ไหลจริงหรือเปล่าใช้ได้นะ เปิดหัวมันก็ดูดีมีระดับนะทุกคน ถือว่าใช้ได้10มา ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าอยู่ได้โอ้ยถ้าคิงมานี่ รู้เรื่องเลยอะ ทุกคน โอ้โห ไม่ได้วะ เสียดายนะ สวยงาม ยอดเสียเรามาที่20 บาทเองนะ เพราะเราเสียไม่เยอะนะ สวย เรามาจัดยอดเสียให้ดู ใช้ได้ เป็น10เฮ้ย เป็นไปได้ ขอใหญ่ๆหน่อยลูกพ่อ A โอ้โห A ให้หมด ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วมันจะยากหน่อยอะ แท็บเล็ตนะ เมื่อกี้เป็นไอ โน้ตบุ๊ก เฮ้ย เงียบว่ะทุกคน เกิน เกิน ว่าเราจะรอดไปทุกคน เอ โอ้โห เป็นคิง ว่าเราจะรอดไหมทุกคน ชิป PG โอ้โห สวย ขอเป็นชิป PG อุ้ย โทรศัพท์เฉยเลย วายคู่ ไม่มีวายคู่แล้วทุกคน โอ้โห เป็น10 10ไหนก็ไม่ได้นะโห10มาตอนนี้ก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่มา มาทำไม โอ้เสียดายวะ เสียใจอะ สวย ดูดีมีระดับ A มา เหลือจะเชื่อ Q 10สวย คู่กันเลย โอ้โห มันเฉียวไปเฉียวมาทุกคน วายไม่แตกให้นะ ลุ้นแต่วายเลยนะตอนนี้ ตอนนี้ลุ้นแต่วายเลยนะทุกคน เพราะวายมันของจริง สวยงาม เอมา สวยแล้วต่อนะ ก็บอกดู เกมนี้มันของแท้ โอ้โห ไม่มีอะไรต่อ รับปากกาบาส หมุนสุดท้ายนะ 30 หมุนที่เราเอาไป เราจะกดต่อเนื่องเลยนะ ก็เบ็ด1 บาทนี่แน่ ขึ้นเบ็ดเยอะไม่ได้นะ ทุนเราน้อย รอแตกกัน สวย มาเลย มาเลย นั่นแน่ ขอเป็นวายคู่อ่ะ จะดูดีมาก ก็ใช้ได้ แต่ scatter จะเข้ายากไหม ยังไม่ลุ้นเลยนะ scatter แทบไม่มาเลย โอ้โห เนาะ สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะ เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆนะจ๊ะ เอ้ย scatter มาว่ะ ขอให้มา ขอให้โดน ขอให้มา ขอให้โดน โอ้โห ให้ลุ้นแค่นี้นะ แล้วก็มันก็ไปแล้ว ทำได้อย่างนี้สิ คิว อุ้ย คนสามารถคู่นะ ทีสุดท้ายเป็นไง เรียบร้อย โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะ เกมคริปโต ยอดเสียเรา หมดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความห่วงใยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องนินจาด้วยทุกคน แล้ว ฝากเกม Crypto Gold ค่าย PG ด้วย